สวัสดีค่ะ สวัสดี FC และท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เจอกันกับช่องอู่หลานกำนันสุดค่ะ วันนี้ก็มีรถเข้ามาเพิ่มนะคะ เป็นคู่แฝดค่ะ อีซูซุโรบอคอปนะคะ วันนี้เข้ามาทั้งสองคันค่ะ นี่เลยค่ะคันแรกนะคะ คันที่สองนู่นเลยค่ะข้างหลังนะคะ หัวสีขาวเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าคันนี้เนาะมีคาดสีเขียวนะคะ เข้ามา สวยทั้งสองคันเลยนะคะเพื่อ FC หรือว่าลูกค้านะคะ ท่านใดเนาะที่มองหารุ่นนี้อยู่นะคะ แวะเข้ามาชมมาดูตัวจริงได้ค่ะ มาลองขับได้นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ก็จะเป็น Isuzu นะคะ ROBOCOP ตอนเดียวทั้งสองคันเลยค่ะลูกค้านี่เลยนะคะ ส่วนตัวเครื่องยนต์ค่ะ 4HK นะคะ210แรงม้า4สูบเทอร์โบนั่นเองค่ะ ความยาวคัสซีนะคะของคันนี้เนาะ ยาวก็ประมาณ6 เมตรกว่าเกือบ7 เมตรแล้วค่ะลูกค้าคัสซีสวยมากเลยนะคะ เป็นคัสซีหน้าเต็มนี่เลยค่ะ ทั้งเส้นเลยนะคะ ตามนี้เลยค่ะ เรามาดูค่ะ ความสดของคัสซีนี่แหละค่ะลูกค้าสวยยันปลายนะคะ นี่เลย ช่วงนี้นะคะรถเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ไม่มีที่จอดเลยนะคะ ท่านใดเนาะที่อยากได้6ล้อดำนะคะ แวะเข้ามาชมกันได้ค่ะ ตอนนี้นะคะ อู่ของเรามีทุกรุ่นค่ะ เผื่อมีคันไหนหรือว่ารุ่นไหนนะคะ ที่ถูกใจเนาะก็แวะเข้ามาชมมาดูกันได้ค่ะ อู่ของเราเปิดทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดค่ะเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะคะ เปิดทุกวันเลยค่ะ เบอร์โทรอู่นะคะ 086-329-7855 นะคะ อีกหนึ่งเบอร์ค่ะ 098-162-8084 นะคะ โทรเข้ามาได้ค่ะทั้งสองเบอร์เลยนะคะ ช่องทางการออกรถค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะจัดไฟแนนซ์หรือว่า จะซื้อผ่านธกสนะคะ หรือจะออกสดค่ะก็ได้นะคะ เรามีบริการ ลูกค้านะคะ ครบวงจรเลย ลูกค้าอยากจัดไฟแนนซ์นะคะ เราก็มีไฟแนนซ์บริการให้เลยนะคะ ลูกค้า สะดวกแบบไหน หรือว่าอยากทราบรายละเอียดเนาะ ของราคาแต่ละรุ่นนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ เรายินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเลยค่ะ คัสซีคันนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ทั้งสวยแล้วก็สดเลยนะคะนี่เลยค่ะ ถังน้ำมัน200 ลิตรนะคะ นี่เลยค่ะ สภาพเดิมๆนะคะที่มาเนาะเรายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดใด ๆนะคะ ลูกค้าเดิมๆมาเลย นี่เลยค่ะ หลังหัวเก๋งนะคะ ไม่มีผุแล้วก็ไม่มีบุบนะคะ ถือว่าสภาพหัวที่มาสวยงามใช้ได้นะคะนี่เลยค่ะ ด้านข้างค่ะลูกค้า เรามาดูภายในค่ะ เฟอร์นิเจอร์ข้างในนะคะมาครบค่ะ นี่เลยค่ะเดิมๆมานะคะก็จะมีคราบเปื้อนนะคะลูกค้าตามนี้นะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะ เราต้องรื้อนะคะข้างในเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวหลังคาหรือว่าจะเป็นตัวพื้นนะคะ <coughs> ที่เป็นพรมเนาะต้องซักนะคะทำความสะอาดใหม่ ก็คือคอนโซลด้านหน้านะคะต้องรื้อออกเลยค่ะลูกค้าแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะคะส่วนตัวเบาะค่ะเราก็หุ้มนะคะหุ้มให้ใหม่เลยลูกค้าเลือกสีหรือว่าลายของเบาะนะคะได้เลยค่ะตามชอบเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เพราะว่าตัวเบาะที่มาเนาะก็จะเสื่อมสภาพนะคะลูกค้าก็คือจะ เสริมฟองน้ำนะคะเข้าไปเนาะให้มันได้ทรงนะคะ แล้วก็หุ้มให้ลูกค้าใหม่ค่ะ นี่เลยนะคะดูได้ค่ะ เรามาดูเครื่องยนต์กันค่ะ4สูบนะคะ 4HK 210แรงม้านะคะเทอร์โบคอมมอนเรลนั่นเองค่ะ นี่เลยค่ะลูกค้าดูได้นะคะสภาพเครื่องนะคะสวยงามมากเลยค่ะ นี่เลย ตายหัวเก่งนะคะ ไม่มีผุนะคะ ชุดเกียร์ค่ะ นี่เลย ตัวเครื่องนะคะ ใหม่มากค่ะลูกค้า มาชมตัวจริงได้นะคะ นี่ค่ะอีกฝั่งนะคะของเครื่องยนต์ค่ะ ฟังเสียงเครื่องนะคะไปพร้อมๆนะคะ ตัวนี้ไม่มีท่อพักนะคะ ไม่มีท่อพักมาเลย รถแต่ละคันนะคะยังไม่ได้ remap กล่องนะคะเพราะว่าก่อนออกเนาะเราก็จะ map ให้ทุกคันนะคะลูกค้า นี่เลยค่ะดูได้นะคะสภาพหัว เรามาดูด้านหน้าค่ะ นี่เลยค่ะคาดสีขาวนะคะสภาพหัว นี่เลย สวยงามใช้ได้นะคะชุดแต่งไม่มีมานะคะ คันนี้ลูกค้าอยากทำเป็นรถล่องนะคะไม่ว่าจะเป็นดัมเกษตรหรือว่าจะเป็นคอกเกษตรนะคะที่ไม่มีดัมเนาะได้เลยนะคะเพราะว่าดูสภาพคัสซีได้นะคะสวยงามมากเลยเนาะแถมคัสซียาวด้วยนะคะเป็นคัสซีหน้าเต็มนะคะทั้งเส้นเลยความสดของคัสซีนะคะยันปลายค่ะลูกค้าดูได้เลยนะคะสวยงามมากเลยเนาะรุ่นนี้ค่ะถ้าเป็น6ล้อดำเนาะทั่วไปเราเปิดอยู่ที่ 880,000 บาทถ้วนนะคะ ลูกค้าแต่ว่าลูกค้าจะทำเป็นรถล่องหรือว่าจะเป็นดัมเกษตรนะคะ ก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ เพราะว่าราคาขึ้นอยู่กับสเปคนะคะ ที่ลูกค้าสั่งเนาะสเปคกระบะแล้วก็สเต็ปของการตกแต่งด้วยนะคะ ลูกค้าแต่งเต็มไหมหรือว่าไม่เน้นแต่งเนาะเราลดให้ได้นะคะ ราคาพูดคุยกันได้ค่ะ ราคากันเองทุกคันนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปชมคันที่2กันต่อเลยจ้า คันที่2ค่ะ คันนี้เลยนะคะ ชุดแต่งไม่มีมาเหมือนกันนะคะ เหมือนคันแรกเลยเนาะ นี่เลยค่ะ ลูกค้าแต่ว่าสภาพหัวนะคะที่มาเนาะสวยงามมากเลยค่ะใหม่กิ๊กเลยนะคะ หัวสีขาวล้วนนะคะ ลูกค้า ตามนี้เลยนะคะ หัวตอนเดียวเหมือนกันค่ะ ส่วนเจ้าเครื่องยนต์นะคะของคันนี้นะคะเป็น 4HK 210 นะคะ4สูบเทอร์โบ common rail นั่นเองค่ะ เหมือนกันกับคันแรกเลยนะคะ ส่วนคัสซีความยาวคัสซีคันนี้นะคะ ก็ประมาณ6 เมตรได้ค่ะ ลูกค้าเป็นคัสซีหน้าเต็มนะคะ ทั้งคันเหมือนกันเลย ความสดของคัสซีนะคะ สวยยันปลายค่ะ เหมือนคันแรกเลยนะคะ ตามนี้เลย นี่เลยค่ะ นี่เลยนะคะ สภาพนะคะที่มาเนาะ รถแต่ละคันนะคะที่มาลงยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะ หรือว่าเก็บรายละเอียดใด ๆ เลย มาลงเนาะแม่ค้าก็รีวิวให้ FC และท่านผู้ชมนะคะ ได้ชมกันเลยนะคะ สภาพสดๆเลยตามนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะคัสซี นี่เลยสวยมากเลยนะคะ ลูกค้าใหม่กิ๊กเลยค่ะ ลูกค้าอยากทำเป็นดัมเกษตรนะคะ หรือว่ารถล่องเนาะเหมาะมากเลยค่ะ มาดูตัวจริงได้นะคะ หรือจะทำเป็น ดัมนะคะก็ได้เนาะไม่ว่าจะเป็นกระบะ3เมตร8 4เมตร หรือว่าจะเป็นสเปคอู่นะคะ ได้หมดค่ะ แวะมาชมนะคะ มาดูตัวจริงได้เลย เดี๋ยวเรามาชมภายในค่ะ นี่เลยค่ะ ภายในสวยนะคะ นี่เลยคันนี้มีผ้าม่านมาให้ด้วยค่ะ นี่ค่ะผ้าม่านด้านหลังนะคะ หลังคา คันนี้ ไม่เปื้อนเยอะเหมือนคันแรกนะคะ สดๆนะคะ สวยๆอีกคันค่ะ นี่เลย เฟอร์นิเจอร์นะคะ ด้านในเนาะ นี่เลยค่ะคอนโซลด้านหน้านะคะ มาครบนะคะ นี่เลย นี่ค่ะใต้หัวเก๋งนะคะ สวยๆอีกคันค่ะ ไม่มีผุเนาะสภาพหัวก็ไม่มีบุบด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ อุ้ยสวยมากเลย สภาพเครื่องยนต์นะคะ นี่เลยค่ะลูกค้า 4HK นะคะ210 แรงม้า 4 สูบเทอร์โบนั่นเองค่ะ ฟังเสียงเครื่องไปพร้อมค่ะ สวยๆนะคะอีกคันค่ะ ถังน้ำมันนะคะคันนี้100 ลิตรค่ะ ท่านใดนะคะที่สนใจเนาะแวะมาชมค่ะมาดูตัวจริงได้เลยนะคะทั้งสองคันค่ะ สวยไม่แพ้กันเลยนะคะ หรือจะจัดเป็นแพ็คคู่ไปเลยนะคะได้เลยค่ะ ราคากันเองทุกคันนะคะ นี่เลย ไม่มีผุนะคะ แล้วก็ไม่มีบุบมาเลยนะคะ การดูแลหลังการขายนะคะทางอู่ของเรานะคะรับประกันเครื่องเกียร์ค่ะอันเกิดจากการใช้งานนะคะเป็นระยะเวลา3 เดือนค่ะ ราคานะคะถ้าเป็นรถดำเนาะทั่วไปค่ะอยู่ที่ 880,000 บาทถ้วนนะคะสภาพเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะแล้วก็พร้อมทะเบียนเล่มนะคะหรือว่าท่านใดอยากได้เป็นดั้มเกษตรหรือว่าจะเป็นคอกเกษตรรถล่องอะไรก็แล้วแต่นะคะก็แวะเข้ามาชมค่ะมาดูตัวจริงหรือว่าอยากโทรมาสอบถามพูดคุยต่อรองราคาได้นะคะสอบถามได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามให้ผลงานอู่ร้านกำนันสุดด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ